ตังอย่าไปทำเขานะ ดูนกเยอะมาก นู่นนักล่า ไปละ อย่าไปทำเขา มันบาปลูก อย่าไปทำเขาไม่เอา มันบาป มันบาป ลงมา ลงมา เร็ว ลง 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 ครับ ตังครับ ตัง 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 วันนี้มาต่อคลิปจากที่เราตัดกิ่งมะนาวกับฝรั่งไปนะคะ ก็เราแช่น้ำกับน้ำยาเร่งรากไปแล้วนะคะ ตัวเนี้ยจริงๆอ่ะควรจะแช่ประมาณสัก1คืนก็โอเคแหละ แต่พอดีว่าเมื่อวานเราไปงานศพ ตัวนี้ก็เลย <laughs> แช่เพิ่มเป็น2คืนนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมเขาใส่กระถางกันนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาแกะตุ้มตอนนะคะ ที่เราตอนไว้ เดี๋ยวจะไปดูรากว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เราตอนไว้รอบแรกนะคะ ก็จะใช้เชือกสีแดง เพราะว่าเราตอน2รอบจะได้แยกออกว่าอันไหนตอนก่อนตอนหลังเนาะนี่นะคะก็คือเนี่ยอันเนี้ยเห็นปะเริ่มฝ่อละ เพราะว่าเราไม่ได้ตัดสักทีเนาะแต่เนี้ยรากเขายังหนุ่มอยู่ตัวเนี้ย อันเนี้ยยังโอเคเนาะที่ไม่กล้าส่งให้เพื่อนๆเพราะว่ารากมันเนี่ยเห็นไหมตัวเนี้ยรากฝ่อไปแล้วนะคะ ดูดิ คือส่งไปอ่ะเรากลัวมันจะตายไงเราก็เลยไม่ส่งเห็นปะตรงเนี้ยรากฝ่อไปเลยนี่ไงแต่รากอย่างเงี้ยเขายังอันเนี้ยยังติดแน่ๆเนาะแต่รากแบบอันเนี้ยไม่รอดแล้วแหละนะคะมันก็ยังอันนี้รากเขายังหนุ่มๆอยู่เนาะแต่ก็หวังว่ากิ่งนี้จะติดนะคะรากบางส่วนก็ฝ่อไปแล้วที่เราใช้ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะเราก็จะมีดินถุงอะเราซื้อมาก็คือดิน12ถุงร้อยเป็นถุงเล็กๆเนาะถุงใสๆน่าจะเคยเห็นกันแล้วก็จะมีแกบนะคะแล้วก็เพิ่มขุยมะพร้าวก็นี่ก็คือดินที่เราเตรียม เราก็จะกดให้ดินแน่นๆหน่อยเนาะเขาจะได้ไม่ล้ม เดี๋ยวเราจะหาไม้ไผ่มา ค้ำยันให้น้องเขาอีก แต่วันนี้เราหาไม่ทัน เราก็เลยจับใส่กระถางก่อนนะคะ แล้วก็กดดินให้มันแน่นๆเนาะ ดินรอบๆให้แน่นๆไปก่อน ได้ละค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งกระถาง แล้วเราก็จะทำให้หมดเนาะ ก็จะมีฝรั่งที่เราตอนไว้ ได้ประมาณ 5-6 กิ่งนะคะ แล้วก็ มะนาวเนาะ ได้ประมาณ 11 กิ่งนะคะ เราก็จะใส่กระถางให้หมดเลย กิ่งนี้ไม่มีรากฝ่อนะคะ แต่รากเล็กมาก ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ แต่รากฝอยกำลังออกเยอะเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูรากฝรั่งกันบ้าง ว่าเป็นยังไง อันนี้ฝรั่งที่เราตอนไว้นะคะ ดูดิ รากอวบๆนะ แต่นานมากกว่ารากฝรั่งจะออก แต่สุดท้ายก็ออกนะคะ จริงๆมัดแบบเงื่อนกระตุกก็ดีเหมือนกันนะ ไม่เป็นไร เพราะว่าการทำบ่อยๆจะเป็นการบอกเราว่าวิธีไหนจะง่ายแล้วก็ดีกับเรานะคะ อันเนี้ยก็ เพิ่งทำครั้งแรกอะ อันนี้เราก็เพิ่งทำครั้งแรกนะ เราก็ไม่รู้หรอกว่า มันจะได้หรือไม่ได้ นี่ก็คือกรอบมาแล้วนะจ๊ะถุง อุ้ย รากอ้วนๆแต่ดูดิ รากจะฝ่อแล้วเหมือนกัน แต่ก็ นี่รากก็เยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้กำลังใช้ได้เนาะก็ออกสีเหลืองๆนิดๆแต่นี่พอนานมาก มันก็จะฝ่อแบบนี้แล้วมันก็จะไม่ติด เดี๋ยวเราตัดมันออกนิดนึง ก็ปล่อยเขาไปเลย อันนี้ขุยมะพร้าวแตกนะคะ เป็นกิ่งฝรั่ง นี่ก็คือลักษณะรากที่เขาออกนะคะ จริงๆแล้วตอนที่เราตอนใช่ไหมรากตรงนี้จะติดลำต้นใช่ไหมคะ แล้วตัวเนี้ย จะอยู่กับกิ่งที่จากยอดลงมาค่ะ รากเขาก็จะมาออกตรงโซนนี้นะ จะไม่ใช่ช่วงที่ติดอยู่กับลำต้นนะคะ อันนี้เราก็เอากิ่งมะนาวแล้วก็กิ่งฝรั่งนะคะ อยู่ด้านนี้นะ กิ่งมะนาวได้ 11 กิ่ง กิ่งฝรั่งได้ 6 กิ่งนะคะ ตอนนี้เราก็ เอากิ่งตอนนะคะ มาลงกระถางเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ทั้งต้นฝรั่งและมะนาวนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะ เราฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ